ก็ขอพาพี่พาน้อง เยี่ยมชมอีกเทื่อนึงเนาะครับอำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เพราะว่า นั่นที่ยังได้มีโอกาสมาเทื่อหนึ่งเนาะครับ มาชมบ้าน ซึ่งเป็น ส่วนธรรมชาตินะครับ ของ อำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเป็นบ้านดิน นะครับ เป็นบ้านดินที่สองฝากฝั่ง ริมทางนี่คือถนนกลางบ้านเด้อครับเด้อ เป็นบ้านดินที่ เพิ่น พากันสร้างขึ้นมา เนื่องจากว่า โครงการอีสานเขียว ตอนนั้นก็ท่านชวลิต เป็นนายก รัฐมนตรีเพิ่นก็มีแนวคิดว่ากล้าไม้นะครับเป็น กระทั่งป่าไม้เพิ่นมาเช่าเฮ็ดบ้านดินนะครับ อยู่บริเวณนี้นะครับ ซึ่งผมก็พาเลาะเที่ยวเบิ่งนะครับ มีผู้คนอาศัยอยู่ บ่ได้ขออนุญาตเพิ่นก็เข้าไปเบิ่งใกล้บ่ได้นะครับเนาะ ขอเบิ่งอยู่ห่างๆนะครับ ด้านซ้ายผมก็มีนะครับบ้าน นะ บ้านดินซึ่งบาง หลังก็บ่มีผู้อยู่ นะครับเป็นบ้าน ที่ อยู่แบบธรรมชาติ ส่วนใหญ่นะครับ ซึ่ง ก็มีไฟฟ้าใช้ ตามปกติไทเฮานี่แหละครับ นี่เป็น บ้านดินบ้านเก่า ซึ่งทาง หน่วยงานป่าไม้เพิ่นได้มาเฮ็ดไว้นะครับ ได้ชมได้ชื่นชมกันของเก่า ซึ่ง ก็บ่ ค่อยมีนะครับในบ้านเราบ่ค่อยมีค่อยเห็นเนาะ ถือว่าเป็นความแปลกใหม่นะครับ นี่เพิ่นกำลังต่อเติมเป็น อ่าหลังใหม่หลังจาก ที่บ้านดินเก่าแล้ว เพิ่นก็ต่อเติมนะครับส่วนนี้ มีรถมีลามีผู้มีคนเข้ามาเยี่ยมเยียนนะครับหลายฝ่ายนะครับ อืมเป็นบ้านใหญ่เติบอยู่เด้นี่ครับ หลายหลังคาเรือนนะครับแต่สมมุติว่า คิดว่าเป็น เอ่อหมู่บ้าน ที่ คลาสสิกพอสมควรนะครับบ้าน ความเป็นอยู่ก็เรียบง่าย ครับ ความเป็นอยู่ก็เรียบง่ายนะครับ เลี้ยงหมาเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูคือกันกับไทเฮาทั่วไป แต่ว่าความเป็นอยู่เพิ่นสิเรียบง่ายกว่านะครับ ในความเป็นอยู่นี่สิเรียบง่าย ผมเบิ่งแล้วตามนี้นะครับ ก็มีฟืนมีไฟมีนั่นแต่ว่าโดยธรรมชาติของบ้านนี่ก็ยังบ่ทันได้มีถนนคอนกรีตนะครับ เป็นถนนดินแดงหมดนะครับ น้ำประปาหมู่บ้านเพิ่นก็มีแล้วนะครับเดี๋ยวสิพาส่องเบิ่งพู้นเห็นบ่ก็ถือว่าเป็นบ้านยี่สิบสามสิบหลังคาเรือนอยู่ แต่ว่าหั่นส่วนใหญ่ก็สิเป็นบ้านที่ทางหน่วยงานเพิ่นสร้างไว้ให้ก่อนนะครับ หลังคาก็ดินเด้ครับ เอาดินปั้นเด้เฮ็ดลวดลายงามนะครับ ซึ่งมันก็เริ่มรกรกร้างแล้ว บางหลังก็บ่มีผู้อยู่กันนะครับ บางหลังก็มีผู้อยู่ นี่คือถนนบริเวณรอบบ้านนะครับ บริเวณภายในหมู่บ้านถนนนี่นี่ก็เป็นอีกหลังหนึ่งนะครับ หลังนี้ก็บ่มีคนอยู่โอ้น่าอยู่น่าพักเด้ครับเด้ เพราะว่ามันถือว่าถ้าหมู่เรามาพักมาสัญจรนอนป่าโอ้ถูกพยาธิเลยครับถูกคิงนะครับถูกสเปียกเลย แต่ว่า <coughs> ไทเฮาก็เป็นบ้านเพิ่นเมืองเพิ่นเนาะครับ ซึ่งไกลจากบ้านเฮาเหลือเกินกันสิมาพักมาอยู่ก็มาเที่ยวมาเบิ่งก็บ่พอสิมาดอกครับ แต่ว่าอันนี้ผมมากราบคารวะอ่าหลวงปู่หลวงปู่หลวงตานะครับหลวงปู่ใหญ่นะครับ ก็เลยมีโอกาสถ่ายอ่าทำให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำนะครับ ซึ่งมันเป็นที่หาได้ยากนะ มันคลาสสิกแล้วก็เก่าแก่นะครับ เบิ่งดูถนนครับ ถนนตามหมู่บ้านนี่นี่ถนนตามหมู่บ้านไฟฟ้าก็ไปอยู่ แต่คอนกรีตบ่มีแล้วแถวนี้นะครับ บ้านก็หลังงามนะครับ บ้านหลังงามนะครับคลาสสิกคลาสสิกออกแนวคลาสสิกนะครับ เป็นบ้านดินปั้นชั้นเดียวนะครับ หลังคาก็ปั้นด้วยดินคือกัน โอ้เก่งอยู่ ศิลปะของเขาเจ้าถือว่าเก่งนะครับ ประมาณ อยู่ภายในอยู่นี่ประมาณจักยี่สิบไร่นะครับยี่สิบไร่ แล้วก็มีบ้านดินชั้นเดียวเรียงกันอยู่สามสี่แถว เป็นสองล็อกนะครับก็ประมาณจักสามสิบสามสิบหลังนะครับ เป็นบ้านดิน เพิ่นเลยเรียกว่าบ้านนี้เป็นบ้านดิน หมู่บ้านดินครับชื่อว่าหมู่บ้านดินเด้อ เพิ่นให้สัญลักษณ์ตาม การก่อสร้างนี่แหละครับของบ้าน หมู่บ้านดินนะครับ มีหลายสิ่งหลายอย่าง ให้พี่ให้น้องเบิ่งนำนะครับ นี่ก็อีกหลังหนึ่ง ห่างกันประมาณห้าสิบเมตรต่อหนึ่งหลัง ล็อกนี่ก็ประมาณสิบไร่นะครับ ล็อกข้างในก็อีกประมาณสิบไร่รวมแล้วเป็นยี่สิบไร่นะครับโดยการ ต้นไม้ต้นพะยุงต้น เอ่อ แค่ฝอย หลายๆอย่างนะครับที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติเนี่ย กับข้าเจ้ากับพ่อซ้ำไว้เนี่ยนะครับส่วนหนึ่ง เบิ่งแล้วก็ได้เนาะ ก็สิมีสองส่วนนะครับ เท่าที่เบิ่งนี่อ่านก็มีอย่างสี่นะครับ โอ้แต่ก่อนนี่สิเป็นหลายร้อยคนอยู่มาทำงานอยู่นี่เนาะ เดี๋ยวนี้ก็บ่หลายปานใดนะครับ ซึ่งที่นี่ก็เป็นที่ของเอกชนมีเจ้าของ ทางราชการเพิ่นมาเช่าแล้วก็มาเฮ็ดอันนี้ล่ะ หลังจากนั้นก็ มีการ อ่า นี่คนในหมู่บ้านผู้สาวนะครับในหมู่บ้าน เป็นทางเทคอนกรีตเก่าๆ ที่มาอยู่แถวนี้เนาะ ต้นผักขาก็มีคือกันกับบ้านเฮาครับ พริกผักไผ่ข้าวโพดบักอื้อบักแตงก็มีปลูกกันนะครับ แต่ว่าก็ประมาณเท่าที่ผมว่าละ ล็อกละประมาณสิบหลัง แถวละสิบหลังประมาณยี่สิบหลังล็อกนี้ ล็อกนั่นก็ อีกยี่สิบหลังนะครับรวมเบ็ดเสร็จ อยู่ในหมู่บ้านนี่ก็เล่าเล่าว่า สี่สิบสามสิบสี่สิบหลังเนาะครับเนาะเอาขอ ยุติไว้แต่เพียงเท่านี้สักก่อนเนาะครับในเรื่อง ในเรื่องการชมบ้านดินเนาะครับ ก็สิขอ จากขอลาพ่อแม่พี่น้องไป แต่เพียงเท่านี้นะครับเนาะ ครับสาธุครับสาธุครับ